สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone Four นะคะ เดี๋ยววันนี้นะเราลองมาทำคลิปนะคะ แบบชนชั้นกลางกันดูนะว่าเราจะไปย่อยนะคะ ย่อยของที่เตาหลอมนะคะ ก็มีใช้ตัวละครตัวไก่นะคะ ตัวนี้นะเป็นตัวแยกนะคะ แบบว่าจะได้แยกของได้นะว่าเอาของไปย่อยแล้วจะได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพอล่าสลับจอไปตัวนู้นนะคะ ตัวเด็กน้อยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ช่องมันจะได้มีของ เอ้ย มันจะได้มีช่องว่างไง ก็นี่เป็นของแคทนะคะ แคทไฮ แคทยูนิคนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ชิ้นนะคะ ก็ราคาของแคทไฮยูนิคตอนนี้ประมาณชิ้นละ ห้าสิบเค นะคะ แล้วไปตีบวกสองนะ เพราะล่าใช้ใบโบเคนนะคะ ก็เฉลี่ยแล้วจะใช้ตีบวกสองเนี่ย จะใช้ใบโบเคนประมาณสามใบนะคะ ก็คือตีตีทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นเนี้ย พอล่าเสียใบใช้ใบไปประมาณ หกสิบ ใบนะคะ มูลค่าก็ ราคาราคาของของ แคทไฮยูนิคนะคะ ยี่สิบ ชิ้นก็ หนึ่ง เอ็ม นะคะ แล้วก็ราคาใบบวกนะคะ ตีไปสัก อันนี้คือจะตีให้สูงๆเลยนะคะ แปดพัน นะคะ หกสิบ ใบคูณ แปดพัน เซนนะคะ แปดเค นะคะ ก็เป็น สี่แสนแปด นะคะ รวมกับราคาของแคท หนึ่ง เอ็ม นะคะ ก็ทั้งหมดประมาณ หนึ่ง เอ็ม กว่าๆ ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เอ็ม เนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าต้นทุน หนึ่งจุดห้า นะคะ จะย่อยอะไรได้อะไรบ้างนะ แต่ต้อง ขอบอกก่อนนะคะว่าจริงๆอ่ะในคลิปอ่ะมันจะชอบเห็นว่าวันล่าทำแล้วมันเกลือนะ แต่จริงๆอ่ะไม่ได้เกลืออย่างนี้นะคะ แบบ อันนี้ก็ย่อยมาก็ก็ <laughs> ก็เกลือ <laughs> อันแรกมาก็เกลือเลยนะ คืออยากบอกว่าในชีวิตจริงอ่ะพอล่าก็ไปแบบย่อยของเกือบทุกวันนะคะ แล้วก็แบบอะไรพวกเนี้ยทำแบบค้าขายก็ก็แก๊กแก๊กอ่ะ มันไม่ได้เกลือแบบในคลิปนะ คือแบบบางทีก็เกรงใจเลยนะ แบบทำคลิปออกมาแล้วเกลือนะคะ ก็กลัวเพื่อนๆนะจะแบบโอ้โหเป็นแพนิคอะไรกันอะไรอย่างนี้ แล้วไม่กล้ามาทำ แต่จริงๆอ่ะมันพอได้อยู่นะคะ เพราะว่าอย่างเราอ่ะไปลงดันใช่ไหม แล้วเราจะได้เสื้อผ้ามาของขอบนะคะ ซึ่งเอาไปโยนทิ้งร้านโยนยูกิอ่ะ มัน มันไวก็จริง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาปรับให้เงินมันได้น้อยลงแล้วนะ สู้เราเอามา มาหลอมเป็น เอ่อ เป็นสายฟ้าอะไรอย่างนี้ ไปขายยังพอมี มีหวังมีกำไรมากกว่านะคะ แต่แบบพวกขอบสีขาวขอบสีเขียวอย่างเงี้ย เอาไป เอาไปย่อยเลยอ่ะ มันจะได้เป็นสายฟ้ากับหนังที่แบบระดับต้นเกินไประดับ high unique บางคนเขาอาจจะไม่ได้ใช้เนาะ ก็จะมามาใช้ทำพวกใบใบบวก unique อะไรอย่างเงี้ยกันเยอะกว่านะคะ ก็เลยเราต้องมาต่อยอดตีบวกสอง cash ย่อยก่อนนะคะ อันนี้รอบสองนะที่ย่อยก็ก็คือพอได้นะคะ ที่ราคาดีก็คือจะเป็นสายฟ้า blue นะคะ Blue Lightning นะคะ ที่จะราคาดีหน่อยส่วน pink กับ sky นะ มันก็จะราคาพอๆกันก็คืออยู่ที่ระดับประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะคะ เราก็ต้องมาลุ้นให้ได้ Blue Lightning กับ หนัง Legend เยอะๆหน่อยนะคะ ไอไอสองสามอันนี้ออกน้อยๆหน่อยนะคะ
Is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
โอเคนะคะ ย่อยเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะคะ ก็ได้สายฟ้า blue นะคะ Blue Lightning ยี่สิบห้า อันเหรอ โอ้โห แล้วก็หนัง หนังเจนนะคะ สิบแปด อันได้ได้น้อยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็หนักไปทาง pink นะคะ สายฟ้า Pink Lightning กับหนัง rare นะคะ โห ตึงเครียดเลยนะ เดี๋ยวสลับไปที่จอตัว ตัวอีกตัวหนึ่งนะ แล้วทำไมไม่เอาตัวนี้ส่องวะ อ่ะอ่ะกดกดโอ้ตัวนี้มันไม่มีส่อง มันเป็นตัวไก่ โอโอเค โอเค ลืมไปนะคะ เดี๋ยวสลับไปที่ตัวหลักนะคะ ตัวหลักเปิดส่องนะคะ โอ้โห ราคา Blue Lightning ตอนนี้ เดี๋ยว อัปเดตยัง อันนี้ก็คืออัปเดตแล้วนะ ถูกสุดก็คือราคา Blue Light ตอนนี้ขึ้นมาที่สามหมื่นนะคะขั้นต่ำสามหมื่นนะ เราอาจจะขายสาม สามหมื่นสองได้นะคะ เดี๋ยวเราตีไว้ที่สามหมื่นก่อนแล้วกันนะ Blue Light สามหมื่นแล้ว Legend Legend ก็ราคาพอกันนะ เราตีราคาไปที่สามหมื่นเลยแล้วกันนะคะ ก็ เอ่อหนัก Blue Lightning ยี่สิบห้า อันกับ หนังเจนสิบแปด อันนะคะ เป็นสี่สิบสาม อันคูณสามหมื่นนะคะ ก็เป็นหนึ่งจุดสองเก้า หนึ่งจุดสองเก้า เอ็ม นะคะ แล้วก็ rare orb นะคะ rare rare ราคาลงอย่างแรงเลยนะคะ เหลือพันกว่าๆเองเหรอ สองพันห้า ก็มีอยู่นะคะ แต่หลักๆเขาคือขายกันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะ เรายังไงดี เราตีราคาไปที่ สองพัน ละกัน อะ กลางๆนะคะ สองพัน นะ แล ใบแล หนังแล สองพัน นะคะ แล้วก็ Pink Light นะคะ Pink Lighting ก็คือพอๆกันเราตีไปที่ สองพัน แล้วกันเนาะ มันมีทั้งหมด สามสิบเก้า บวกกับ สามสิบแปด นะคะ เป็น เจ็ดสิบเจ็ด คูณ สองพัน ก็เท่ากับ แสนห้า นะคะ เอ้า ขาดทุนเฉย <laughs> เอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้โห คลิปนี้นะย่อยยับนะคะ ก็คือเมื่อกี้ เราได้ ได้ไอ้นี่ใช่ไหม ได้ไอ้พวก บูไลท์นะคะ มัน หนึ่งจุดสองเก้า บวก แสนห้าหมื่นสี่พัน เป็น อ่า หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พันนะคะ หนึ่งจุดสี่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  นะคะ ก็ถือว่า ขาดทุนไหม คือมันเหมือนอะถ้าคิดราคาตีราคาออกมาแบบนี้มันเหมือนจะขาดทุนนะคะ แต่จริงๆมันไม่ขาดทุนหรอก เพราะว่าสิ่งที่เราลงทุนไปนะคะ ก็อาจจะมีแค่แคชไฮนะคะ ที่เราต้องซื้อมาใช่ไหม ยี่สิบ ชิ้นนะคะ แล้วใบบวกอ่ะ เราไม่ได้ซื้อนะคะ เราทำมานะ เราไม่มีต้นทุนใบบวกเลย อาจจะมีเสียค่าไปทำใบโบเคนนะ ใบละ สามพัน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นหกสิบใบคูณ สามพัน นะคะ ค่าทำก็อยู่แค่แสนแปดเองนะคะ ก็คือต้นทุนเราจริงๆแล้วอ่ะ เราก็เสียเฉพาะค่าของแคสนะคะ หนึ่ง ยี่สิบ ชิ้น หนึ่ง เอ็ม นะคะ แล้วก็ค่าไปแลกใบโบเคนน่ะ แสนแปดนะคะ ก็เป็นทุนเป็น ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะคะ แล้วเรามาขายใบบวกได้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กว่าๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะคะ แล้วก็มันเหมือนเป็นการต่อยอดเพิ่มมูลค่านะ แทนที่เราจะลงดันนะคะ แล้วจบแค่แบบลงดันเอาของขอบไปขายทิ้งที่ เอ็น พี ซี นะคะ อาจจะได้ชิ้นละ สามสี่ พัน อย่างเงี้ย สองพัน สามพัน นะคะ แต่ว่าเราเอามาเพิ่มมูลค่านะ ให้กับของขอบนะคะ ก็เราก็จะได้กำไรเยอะขึ้นมาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยเค เลยนะคะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเราลงดันเป็นจำนวนมากนะคะ อาทิตย์หนึ่งเราลงแบบ ห้าสิบ รอบ ร้อยรอบอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือจะเป็นกำไรที่จำนวนเยอะขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ เราอย่าไปหมิ่นนะ เงินน้อยว่ากำไรแค่ สองร้อยสามร้อยเค เอง อันนี้แค่ แค่ตีบวกแคชนะคะ ยี่สิบ ชิ้นนะ ยี่สิบ ชิ้นแล้วได้กำไรประมาณ สองสามร้อยเค นะ แล้วถ้าเกิดเราตีบวกเยอะๆขึ้นนะ เราก็ได้กำไรเยอะขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่านะ เราแทนที่เราจะลงดันจบเฉยๆนะ เราเอามาต่อยอดให้มันจำนวนเงินมันเพิ่มขึ้นได้ แล้วมันก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อย่อย skill ต่อนะคะ มันจะจบกันง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> ก็คือเป็นคอนเทนต์นะ คอนเทนต์แบบชาวชนชั้นกลางนะคะ ทำมาหากินนะคะ ก็อันนี้ได้มานะ เป็นกล่อง กล่องเนี่ย บวกสาม กล่องสุ่ม skill บวกสามนะคะ ในตลาดตอนนี้นะ ขายอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูก่อน กล่องสุ่ม skill บวกสามไม่มีนะคะ <laughs> ในตลาดตอนนี้ โอ้โห มันตึงเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีบวกสี่ไม่มี บวกห้าก็ไม่มีหรอ แต่ตอนนั้นน่ะเคยขายอยู่แค่ ห้าหมื่นกว่าๆนะ โห ตอนนี้ตายแล้วของไม่มีในตลาดด้วย ของไม่มีในตลาดนี้เราไม่ต้องทำคอนเทนต์แล้วใช่ไหม เราไปขาย ขายตรงเลยใช่ไหม ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดก่อนนะ เปิดก่อน เปิด skill ก่อนนะ โอเคนะคะ เรียบร้อยนะ บวกสามนะคะ ยี่สิบ skill นะ ตีราคาไปประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ละกันนะคะ เพราะว่าแพงกว่านี้น่าจะไม่มีใครซื้อแล้วนะคะ ตอนนี้สุ่ม skill บวกเจ็ดนะคะ ในตลาดราคาสอง สองเก้าเก้าเก้า ก็คือ สามร้อยเค นะคะ แล้วบวกสุ่มบวกแปดราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็กล่องบวกสามของเรา ยี่สิบ กล่องนะคูณ ห้าหมื่นห้าพัน ละกันนะคะ ประมาณหนึ่ง ต้นทุนประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง โอ้โห เอาอีกแล้ว ตึงเครียดอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่า skill นะคะ เราจะได้อะไรบ้างไหม อะไรอย่างนี้ ลุยเลยนะคะ ยี่สิบ skill จะได้ลุ้นหรือเปล่านะ โอ้ โคตรจะล่อซื้อ พี่ พี่ทีมงานพี่ทำอย่างนี้กับหนูไม่ได้นะคะ ทีมงานทำอย่างนี้กับพอลล่าไม่ได้นะ เดี๋ยวหัวใจวายตาย <laughs> ทำยังไงนะ โอ้โห จึ๊กแรกไปนะ ได้เลยนะคะ ได้แบบเต็นมาเลยนะ กำไรแล้วนะคะ โอเค จบคลิปแค่นี้ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ เอ้ย เราต้องไปต่อนะ อย่างน้อยคลิปนี้โอเคกำไรแล้วนะคะ ยิ้มได้แล้วนะคะ ที่เหลือก็ชิลอะ หรือยังไงเอาไปขายอะไรอย่างนี้ จริงๆ ถ้า ถ้าเป็นแบบส่วนตัวแล้วคือมันต้องจบคลิปเลยนะ มันไม่ได้เลยนะ มันไปต่อคือคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรออกมาแล้วนะ น่าจะดำสนิทเลยนะคะ จริงๆ น่าจะสวัสดีไปเลยอะ ตอนนี้ต้องหยุดหยุดพักในการเสี่ยงดวงไปอีกสามเดือนนะคะ โอเคนะ ก็น้องปุกก้าของพอลล่านำโชคจริงๆเลยนะ สงสัยต้องมาย่อยกับน้องปุกก้าบ่อยๆนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม ของเรานะ ได้คืนมานะคะ เฉพาะอันนี้นะ น่าจะขายได้ เห็น เห็นแวบๆนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ Legend Spirit นะคะ ในตลาดตอนนี้นะคะ ประมาณหนึ่ง มีอยู่ขายอยู่สองอันนะคะ หนึ่งจุดแปด หนึ่งอันกับ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งอันนะคะ ส่วนตัวนี้นะ วิญญาณ special นะคะ ราคาตลาดก็อยู่ที่หกแสน ประมาณ หกแสนห้า ขึ้นไปนะ ก็ถือว่า โอ้ พระเจ้า นอนตายตาหลับแล้วนะคะ คลิปนี้ใจฟูขึ้นมาเลยนะคะ ก็นะปะแยกย้ายนะคะ แพทนี้อาจจะมีดวงเกี่ยวกับการย่อย skill ก็ได้นะคะ ยังไงก็ใช้จักรยานวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ใครที่อยากลองก็ลองลองลองมาดูสักสิบยี่สิบ skill ก็ได้นะคะ ถ้ามันได้มันก็มาเนอะ อย่าเพิ่งไปแบบโอ้โหขายบ้านขายรถ มาย่อย skill อะไรอย่างนั้น อย่าเพิ่งโถมขนาดนั้นนะ ลอง test test ดูก่อนนะคะ ถ้าได้ไปก็ได้เป็นค่ากินขนมไปเนอะ วันนี้พอลล่าได้กินแล้วนะคะ ได้กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ พิเศษลูกชิ้นนะคะ เพิ่มลูกชิ้นให้หน่อยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้นะ คอนเทนต์ชนชั้นกลางนะคะ ยังไงคลิปหน้ารอติดตามชมนะคะ ว่าจะมีอะไรมาทดสอบ rate ให้ดูกันบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ